ไฟล่มวันแถลงข่าว เสี่ยโบ๊ทถอนโปรโมเตอร์ศึกยอดวันเผด็จเมธี มวยโซเชียลคู่ดังระหว่างยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรอดีตนักมวยไทยเจ้าของเข็มขัดแชมป์หลายเส้น กับณชิตหรือเมธี อมรวุฒิกุล อดีตดาราและกลุ่มคนเสื้อแดง ไฟล่มวันแถลงข่าว เสี่ยโบ๊ทถอนโปรโมเตอร์ศึกยอดวันเผด็จเมธี มวยโซเชียลคู่ดังระหว่างยอดวันเผด็จสุวรรณวิจิตรอดีตนักมวยไทยเจ้าของเข็มขัดแชมป์หลายเส้น กับณชิตหรือเมธี อมรวุฒิกุล อดีตดาราและกลุ่มคนเสื้อแดง ส่อแววล้มแล้ว เมื่อเสี่ยโบ๊ทณัฐเดช วชิระรัตนวงศ์โปรโมเตอร์ชื่อดังจากค่ายเพชรยินดีประกาศถอนตัว โดยกำหนดเดิมของมวยคู่พิเศษคู่นี้จะชกกันในวันที่ 12 มกราคม 2566 พิกัด 74 กิโลกรัม ตามกติกามวยสากล พร้อมมีการวางแผนทำบัตรนักมวยให้กับทั้งคู่ในเวลา 10:30 น.ในวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน 2565 และเตรียมแถลงข่าวพร้อมวางมัดจำข้างละ 1 ล้านบาท เงินเดิมพัน 10 ล้านบาท อย่างไรก็ตามเสี่ยโบ๊ทได้โพสต์ข้อความขอเลื่อนการทำบัตรนักมวย และเลื่อนการแถลงข่าวพร้อมระบุว่าจะแจ้งให้ทราบรายละเอียดภายหลัง ทว่าล่าสุดเสี่ยโบ๊ทโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงประกาศถอนตัวจากการเป็นโปรโมเตอร์ไฟต์นี้เรียบร้อยแล้ว ผมขออนุญาตถอนตัวจากการเป็นโปรโมเตอร์คู่พี่เมธีกับผู้พันวิทย์ครับ เนื่องจาก ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงว่าไฟต์นี้ถือว่าล่มแล้ว หากไม่มีคนกลางจัดการแข่งขัน สำนักข่าว Vihok News รายงาน
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรง พระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่10ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ดีราชัน
Kick.